ห้า เทรนด์ธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางด้านดิจิทัล การพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลนั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม เช่น ปัญญาประดิษฐ์ อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง ความจริงเสมือนและความจริงเสริม คลาวด์คอมพิวติ้ง บล็อกเชน ตลอดจนเทคโนโลยีความเร็วสูง โปรโตคอลเครือข่าย เช่น ห้าจี สอง เงินเฟ้อและห่วงโซ่อุปทาน แนวโน้มของเศรษฐกิจทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม นั้นยังดูไม่ดีเท่าไหร่ อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นทำให้ค่าครองชีพนั้นสูงขึ้นตาม ส่งผลให้เศรษฐกิจนั้นชะลอตัวลง หลายๆ อุตสาหกรรมยังคงประสบปัญหาด้านห่วงโซ่อุปทาน ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามระหว่างรัสเซียถึงยูเครน รวมถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่คลี่คลาย สาม ความยั่งยืน ในตอนนี้นั้นโลกกำลังตื่นตัวกับเรื่องของภาวะโลกร้อน จึงทำให้นักลงทุนและผู้บริโภค ต้องการธุรกิจที่ได้รับการรองรับว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม รวมถึงแนวโน้มการซื้อของผู้บริโภคนั้นก็จะให้ความสำคัญต่อธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สี่ ประสบการณ์ของลูกค้า ในปี สองพันยี่สิบสาม นั้น ผู้บริโภคส่วนใหญ่ต้องการที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือธุรกิจที่ตัวเองได้สัมผัสแล้วรู้สึกดี รู้สึกเพลิดเพลิน มากกว่าคุณภาพและราคาของสินค้า ห้า ความท้าทายความสามารถ ในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเราจะได้เห็นว่าบุคคลสำคัญสำคัญทั่วโลก มีการลาออกจากงานครั้งใหญ่ เนื่องจากพนักงานได้ประเมินผลกระทบของงาน และสิ่งที่พวกเขาต้องการจะได้รับจากชีวิตอีกครั้ง สิ่งเหล่านี้นั้นสร้างแรงกดดันต่อเจ้านายในการจัดหาอาชีพที่น่าสนใจ รวมถึงความยืดหยุ่นในการทำงานแบบผสมผสาน สภาพแวดล้อมในการทำงานที่น่าดึงดูด และวัฒนธรรมของแต่ละบริษัท และนี่ก็คือ ห้า เทรนด์ธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด